สวัสดีครับก็ วันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศก่อนงานที่ จะเปิดตัวนะครับ Honda City Hatchback ใหม่ครั้งแรกในไทยนะ ครับรวมถึง Honda City อี เอช อี วี ที่เป็นตัวไฮบริดด้วยก็ วันนี้มีสื่อมวลชนมาเยอะแยะเลยครับ เราได้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ในการรีวิวรถนะน้อยมากนะครับ แต่ก็จะ พยายาม <laughs> นำเสนอให้ครบถ้วนที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตาม คุณอาร์ตไปดูกันตอนนี้ก็ได้เวลาของทางกลางปีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับการเปิดตัวครับ Honda City Hatchback ใหม่ครับผม
วันนี้เรามีเวลาสิบนาทีเท่านั้นนะครับในการรีวิวก็
เฮ้ย ครับผม เพราะฉะนั้นจะรีบหน่อย
จะพยายามนำเสนอให้ครบถ้วนที่สุดนะครับ
ถูกต้องฮะ
เรามาเริ่มกันที่รุ่นนี้เลยครับ
ไป อ่าเป็นตัว City Hatchback นะครับ เป็น Hatchback จะเริ่มต้นด้วยด้วยด้วยตัว S Plus นะครับ แล้วก็ เอส วี ตัวนี้เป็น เอส วี แล้วก็จะเป็นตัว RS นะ ตัวนี้เป็น เอส วี นะครับผมนะด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ มันเหมือนตัวซีดานสี่ประตูเนาะ มันเหมือนซีดานสี่ประตูนะครับ ด้านหน้า แต่ ที่แตกต่างเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ฮะเพื่อนๆ เดินมาดูนะฮะด้านข้างนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ดูถึงความแตกต่างนะครับ ถอยออกมาดูด้านข้างๆนะครับ จุดที่แตกต่างก็คือนั่นช่วงท้ายนะครับที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมนี่เลย นะนี่ครับด้านท้ายครับเรามาดูด้านท้ายนะครับนะครับ ด้านท้ายดูโค้งมนโฉบเฉี่ยวมากทีเดียวนะครับโค้งมนแล้วดูเท่มากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมฮะนี่ครับจุดที่แตกต่าง จุดที่แตกต่างนะครับตัว แฮชแบ็กห้าประตูนะครับ City Hatchback ห้าประตูก็คือเบาะด้านหลังนะครับมีการ ปรับได้นะครับเพราะว่าตัวธรรมดามันสี่ประตูซีดานมันปรับไม่ได้นี่ ปรับมาอย่างนี้ได้นะครับ พื้นที่เก็บของเหลือเฟือนะครับเหลือเฟือกว่าตัวสี่ประตูนะครับผมปรับได้หลายรูปแบบนะแต่พอดีวันนี้ผมไม่มีเวลาปรับให้ดูนะเดี๋ยวผมเปิดลงหน้านู้นผมปรับให้ดูมานะปึ๊บปึ๊บเรารีบนิดนึงนะฮะเพื่อนๆปึ๊บนี่เราปรับง่ายได้อย่างนี้แฟลตเรียบมานะครับใส่ของใส่จักรยานได้นะครับสามารถยกเบาะขึ้นได้ด้วยนะ แต่ผมหาที่ยกไม่เจอว่ะนะครับ เออสามารถยกเบาะขึ้นได้ด้วยนะครับ ปรับได้ยกได้นะครับนะ มาดูที่ด้านท้ายนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ นี่เป็นไง นะครับ กล้องมองหลังของเต้าคันนี้เนี่ยปรับได้สามระดับนะ กล้องมองหลังที่อยู่ตรงนี้นะ ปรับได้สามระดับนะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ ปรับสูงกลางต่ำได้นะครับ นี่เป็นไงฮะ นี่คือด้านท้ายของ City Hatchback นะครับ ฟังก์ชันในการพับเบาะมันสามารถยกเบาะขึ้นได้ด้วยนะ อันนี้นะครับ นะ สวยงามนะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายนะครับ นะเป็นไง นี่สวยงามไหมครับเพื่อนๆ สวยงามทีเดียว โอเคนะครับ ส่วน คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับตัว City ธรรมดาซีดานทั้งหมดนะครับ รุ่น เอส วี ทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นี่มาฮะ หน้าจอแปดนิ้วแปดนิ้วมีหมดเหมือนกันนะครับ จอแสดงผลตัวนี้เป็นด้วยความที่มันเป็นตัวตัว เอส วี นะ มันจะแตกต่างจากตัว อาร์ เอส นะ ตัว อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นหน้าปัดสีแดงนะครับผม แล้วเบาะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะซิ่ง เบาะสีแดงนะครับ ขอบเป็นสีแดง เดินเส้นเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจุดแตกต่างมันอยู่แค่เพียงแค่นี้นะครับผม ส่วนราคา ไปดูกัน Honda City Hatchback คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งพัน เทอร์โบ สามสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับสำหรับคันนี้เกียร์ ซี วี ที นะครับผม เหมือนเดิมครับ อยู่ใน Eco Car Phase สอง นะจ๊ะ มีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เริ่มต้นที่ S Plus นะครับ แล้วก็ เอส วี คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ เอส นะ ตัว อาร์ เอส น่าจะสวยมากทีเดียวนะครับผม อ่านอกนั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบห้า ตัว อาร์ เอส จะเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับผม ไฟตัดหมอกทู่หน้าชุดหน้าไฟทั้งหมดนะครับ เป็น เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเป็น แอล อี ดี นะครับ ในตัวท็อปนะ ในตัวนี้จะเป็นเหมือน หลอดไฮโดรเจนเลยนะครับ มันเป็นสีเหลืองเนาะ อ่าแต่ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะจ๊ะ ทั้งหมดนะครับก็เป็น City Hatchback นะครับผม อ่าส่วน เพื่อนๆที่ถามว่า Honda Jazz ยังอยู่ไหม มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ถ้าผมถ้าผมคิดเอาเองนะ อันนี้ผมเดาเอาเองนะ มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเว้ยว่าตอนนี้นะฮะยอดแจ๊สในเมืองไทยเนี่ยมันยังขายยังเดินได้อยู่นะครับในระดับพันกว่าคันนะครับผม และถ้าเจ้า City Hatchback เนี่ย เปิดตัวมาแล้วยอดแจ๊สยังไม่ตก ผมคาดว่าผู้บริหารก็ยังนำแจ๊สเข้ามาขายในประเทศไทยอยู่ ยังมีรุ่นใหม่อยู่ แต่ถ้า ยอดแจ๊ส ตกลง เมื่อไอ้แฮชแบ็กสิบห้าประตู City ห้าประตูคันนี้เข้ามาเนี่ย แล้วทำให้ยอดแจ๊สลดลงเหลือระดับร้อยกว่าคันเนี่ย มันมีโอกาสที่แจ๊สจะ หมดไปจากเมืองไทยก็มีมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่า
ครับ ขออนุญาตสลับคิวรถนะครับ
เพื่อนๆอยากให้แจ๊สอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว
แฮช ให้มาที่ ไฮบริดนะครับไฮบริดไปที่แฮชแบ็ก
ไฮบริด อีกหนึ่งไฮไลท์โอเคครับ อันนี้อีกคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของ City Series นะครับ มันคือ City อี เอช อี วี มันคืออะไร มันคือ ไฮบริดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Honda จะสื่อสารทางการตลาดโดยใช้ อี เอช อี วี นะครับผมจะไม่มีคำว่าไฮบริดอีกต่อไปนะครับ ในรุ่นต่อๆไปนะนะมาเราดูกันนะครับผม คันนี้นะครับด้านหน้านะครับมันจะเหมือนตัว อาร์ เอส ด้านหน้านะครับ มันจะเหมือนกับตัว อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมีแต่รุ่น อาร์ เอส นั่นแหละนะครับผมที่เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเขาเรียกว่า Sport Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะครับผมด้วยเครื่องยนต์นะครับเขาจะใช้เครื่องยนต์นะครับสี่สูบนะครับ Atkinson Circle นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ พละกำลังของเครื่องยนต์จะลดก่อนนะครับพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า แรงม้านะครับหรือทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวบวกพละกำลังเข้าไปนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าสำหรับคันนี้นะครับผม หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับแรงบิดนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เกียร์คันนี้ใช้เกียร์เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย นะครับทำได้ เก้าจุดสี่ วินาทีนะครับเรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดน่าดูทีเดียวนะครับผมจี๊ดจ๊าดน่าดูทีเดียวคันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีน้ำเงินใหม่นะครับเป็นสีน้ำเงินใหม่สวยงามทีเดียวเขามีสีใหม่ก็คือเป็นสีน้ำเงินอันนี้นะครับแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงใหม่แล้วก็สีเทาซึ่งโคตรสวยผมบอกเลยนะครับโคตรสวยสีเทาโคตรสวยนะครับตัวนี้รูปทรงภายนอกนะครับก็จะเหมือนตัว ตัว อาร์ เอส นะครับ เพียงแต่คันนี้จะมีออปชันนะครับออปชันเพิ่มเข้ามาจากตัว อาร์ เอส เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้นะครับได้ภาษีสัมปทานมิตรนะครับถูกกว่าตัว อาร์ เอส เดิม เพราะว่ามันคือไฮบริดนะครับผมปกตินะครับเสียภาษีอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพอมาเป็นไฮบริดนะครับภาษีคันนี้จะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพอมันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย Honda ต้องการให้ ลูกค้าได้เยอะขึ้นนะครับผมก็เลยนะครับติดตั้งระบบความปลอดภัยและออปชันต่างๆนะครับเข้าไปเพิ่มขึ้นกับ City อี เอช อี วี คันนี้นะครับผมก็จะมีออปชันที่มากกว่าตัว Hybrid นั่นเองนะครับ อ่าออปชันที่มีนะครับก็จะเป็นนะครับระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับที่มีให้มานะครับ auto brake hold นะครับมีให้มานะครับ Paddle Shift ที่มันมีอยู่ในตัว อาร์ เอส ไม่ใช่แล้วนะครับก็ยังมีแป้น Paddle Shift อยู่แต่มันไม่ใช่ Paddle Shift นะครับมันเป็นมันเป็นอ่าระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับเพื่อชาร์จ recharge เข้าไปที่แบตนะครับแบตเตอรี่คันนี้นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับผมนะต่อมานะครับฟังก์ชันเขาจะมี ระบบสตาร์ทด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทได้แล้วนะครับอันนี้นะครับเพิ่มแอร์ ช่องหลังแอร์ด้านหลังให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับผมแล้วก็มีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับเมื่อคุณเดินออกจากตัวรถนะครับเอ่อแล้วก็มีพวก Lane Watch พวก Honda Sensing ใส่มาให้อย่างเต็มเหนียวหน้าเต็มเหนียวแบบสุดๆเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าใส่มาให้เต็มนะครับ มีระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกด้วยนะ โอ้โหแล้วแล้วให้ระบบควบคุมไม่ให้รถออกนอกเลนด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอัดเต็มจัดหนักทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า City อี เอช อี วี คันนี้นะครับผมนะ มันมีให้เลือกอยู่แค่หนึ่งรุ่นนี่แหละครับ ถ้าใครอยากได้ไฮบริดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ สุดยอดมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูราคา เดี๋ยวเราไปดูกันราคา อ๋อมาดูที่ภายในของคันนี้นะครับ ภายในของคันนี้จะเป็นเบาะผ้าผสมหนังนะครับผมก็เดินด้ายแดงตามสไตล์ของ อาร์ เอส นะครับผมที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้ เจ้านี่มันคืออะไรครับ มันคือพัดลมฮะ มันคือช่องระบายอากาศนะครับ มันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับน่ะนี่เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้คือตัวอย่างของ City ซีดานสี่ประตูที่มันแตกต่างจากแฮชแบ็กที่เราไปดูมาเมื่อกี้ เพราะว่าเบาะมันพับไม่ได้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบต้องการความอเนกประสงค์นะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ จุของได้เยอะสะใจนะฮะแฮชแบ็กเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับ ราคาเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่ามันเจ๋งมากทีเดียว ราคาผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่ามันมันมันสูงกว่าตัวรุ่นสี่ประตูนิดนึง เพราะว่าตัวแฮชแบ็กเนี่ยมัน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 สตาร์ทด้วยด้วยอ่า S Plus เลย มันไม่มีรุ่น S นะครับผม ส่วนไฮบริดนี่ก็ราคาผมสมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผลนะ ผมชอบนะครับ มันมาพร้อมชุดแต่ง อาร์ เอส เลยนะครับ ซึ่งมันดูลงตัวและสวยงามแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันได้ถึงประมาณนะครับ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ประมาณนะ อันนี้ผมประมาณ ส่วนส่วน City ห้า ประตูแฮชแบ็กนั้นได้ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยังคงอยู่ใน Eco Car Phase สอง นะครับ ทั้งคู่นะครับผม ถึงแม้มันเป็นไฮบริดนะ มันจะมีแบตเตอรี่นะครับ แต่พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ยังคงใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ยังเก็บของได้จุเหมือนเดิมนะครับ ผมก็พอประมาณนะฮะ ถ้าเทียบกับแฮชแบ็กก็แฮชแบ็กก็เก็บได้เยอะกว่านั่นแหละ เพราะมันพับเบาะได้นั่นนะ เออ นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็อ๋อลืมไปกล้องตัวนี้นะครับ กล้องด้านหลังยังมีให้เหมือนกันนะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ กล้องด้านหลังนะครับ มีให้เลยนะฮะรวมสัญลักษณ์นะครับ บี เอช อี วี ตรงนี้นะครับ นี่จะรู้เลยว่าเราเป็นไฮบริด อีกหนึ่งจุดที่สังเกตได้ว่าคันนี้เป็นไฮบริดหรือเปล่า โลโก้ของ Honda ครับผม จะมีสีฟ้าเข้ามาให้มันรู้ว่านี่แหละ ฉันใช้ อี เอช อี วี อยู่นั่นเองนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะฮะสำหรับ สอง คันที่เปิดตัวมาในวันนี้นะครับผม สอง รุ่นนะครับ เรียกได้ว่ามันอยู่ในตระกูลของ City Series อย่างที่เขาบอกที่เขาใช้สื่อสารในการตลาดนะครับ มีเลน watch มาให้ด้วยนะครับ มันมีมันมีป้องกันเลนข้างด้านข้างด้วยนะฮะนี่มีมาให้แบบครบครันทีเดียวนะฮะ สุดยอดมากนะครับ แต่แม็กแม็กตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ มันมันจะใหญ่กว่าตัวที่เราไปดูมาเมื่อกี้ มันจะเป็น สิบหก นิ้ว เพราะว่าตัวไปดูมาเมื่อกี้มันเป็นตัว เอส วี นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผม ก็สุดยอดนะครับสำหรับ Honda เอ้ย Honda City อี เอช อี วี และก็ Hatchback ห้า ประตูนะครับผมอะไรครับคุณกายฮะ
สุดยอดฮะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นการรีวิวที่ สิบ นาทีที่รวดเร็วมาก
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ดูแล้วก็ตื่นเต้นไปกับ Honda เหมือนกันครับทีนี้ก็รอเรื่องของอย่างพี่อาร์ตบอกราคาใช่ไหมครับ
ครับผม ราคาเราบอกไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู นะฮะเราขึ้นให้ดูแล้ว
ใช่ก็ณวันนี้ทำให้เขาเรียกว่าตระกูล The New
ครับผม
City เนี่ยทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันมีถึง แปด รุ่นแล้ว
ครับผม
ครับ ก็เป็นเจเนอเรชันที่ ห้า นะครับมีให้เลือกเครื่องยนต์เทอร์โบ
ครับผม อ่า
เครื่องยนต์ไฮบริด
ครับผม
สี่ประตูซีดาน ห้าประตูแฮชแบ็ก
ถูกต้อง
ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ
เรียกได้ว่าครบลายทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเลือกสรรได้การได้ตามความชอบใจนะครับ
ใช่
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับผมมา
อืม ครับอ้าว แล้วแจ๊สอะพี่
แจ๊สเมื่อกี้ผมเกริ่นๆไปแล้วนะครับว่าถ้าเพื่อนๆยังอยากให้มันอยู่
อา
มันก็จะอยู่ อย่างถ้าถ้าไม่อยากให้มันอยู่ มันก็จะไป
อืม
อย่างที่ผมบอกมันคือมันขึ้นอยู่กับจำนวนยอดขายนะครับ มันขึ้นอยู่กับจำนวนยอดขายของทาง Honda Jazz นะครับ
ครับ
ตอนนี้ Honda Jazz อย่างที่ผมบอกมันอยู่ประมาณพันกว่าคัน
อืม
นะฮะพันกว่าคัน แต่ถ้าเจ้า Hatchback เปิดออกมา City Hatchback เปิดออกมาแล้วทำกระทบต่อยอดขายของ Jazz ทำให้ Jazz ลดลงเหลือประมาณร้อย ร้อยกว่าคันเนี่ยเขาก็จะพิจารณาดูว่ามันสมควรจะทำตลาดต่อหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ายอดมันยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ลดเลยนะครับ ไม่ลดเลย แน่นอนครับ มันมีโอกาสที่จะอยู่ต่อในเมืองไทยสำหรับ Honda Jazz นะครับผม อันนี้ครับคือระบบ อี เอช อี วี นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นระบบ อี เอช อี วี นะครับ ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีรหัสนะครับ แอล อี บี เอ็ม เอ็ม ดี นะครับ เบนซินนะครับ สี่สูบนะครับ Atkinson Circle นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ พละกำลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ที่ สี่พันห้าร้อย รอบถึง ห้าพัน ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ จะให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ ที่ สามพันห้าร้อย ถึง แปดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ผมแรงบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะจ๊ะ ความเร็วสูงสุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทำได้นะครับ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่ที่อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เก้าจุดสี่ วินาทีนะครับผม
เอ่อ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ยครับ
ครับผม
ทำงานง่ายๆเลยครับ มันมีมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับผม
สองตัวใช่ไหมครับนะครับ
สองตัว ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับทำหน้าที่นะครับ
อ่า
เขาเรียกว่าปั่นล้อ
อืม
นะครับ รับไฟจากไหนจากแบตเตอรี่ถูกไหมครับแต่กลับกันนะเวลาเรามีแรงเฉื่อยจากการเบรกเนี่ย
รับไปแบตเตอรี่ถูกต้องครับ อืม
มันก็ปั่นไฟเก็บเข้ามาในแบต
ใช่
ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าอีกตัวนึงเนี่ยจะอยู่ฝั่งของทำงานร่วมกับ engine
ครับ
นะครับ ก็คือเครื่องยนต์สันดาปเนี่ย
ครับ
นะครับ มีหน้าที่นะครับ ปั่นไฟ
ครับ
เก็บเข้ามาในแบต
ครับ
นะครับ กลับกันในการทำงานจริงๆเนี่ยเวลาเรา
อืม
ขับที่ความเร็วต่ำเนี่ยถึงปานกลางเนี่ย
อืม ครับ
ตัวระบบ เอ่อ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะถูกใช้งานเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าเสียส่วนใหญ่
ครับ อา
แต่เวลาเราขับความเร็วสูงเนี่ย เขาจะมีเรื่องของ
อืม
Lock up Clutch เข้ามา
อ๋อ
คือส่งกำลังจากเครื่องยนต์โดยตรงนะครับไปที่ล้อเลย
อืมไปให้ อ๋อ โอเค
มันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า
ครับผม นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัว
ครับผม
เจ้าตัว City อี เอช อี วี นะครับมันยังมีที่ผมบอกมันเป็นตัวเหมือน
ครับ
Paddle Shift แต่มันจะไม่ไม่ใช่ Paddle Shift เหมือนตัว อาร์ เอส อีกต่อไปนะครับ
อืม
มันจะเป็นระบบช่วยเบรก
ครับผม ครับผมก็ recharge นั่นแหละ
นะครับเพื่อ recharge พลังงานเข้าไปที่แบตนั่นเองครับผมอ่า
ครับผม ใช่สามารถปรับความหนืด หรือที่หลายคนเรียกว่าช่วยชะลอ
สามระดับอืม
ช่วยชะลอ
ครับผม
อะไรแบบนี้ได้นะครับ
โอเคเออสำหรับวันนี้นะฮะเป็นการรีวิวแบบสั้น ๆ นะครับผม
ครับผม รายละเอียดเดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมแน่นอนครับหลังจากนี้ครับผมก็
ในเว็บไซต์นะครับผมนะ
ทุกคนได้เวลาเท่ากันนะ
นะมัน
ใช่ครับ
มันได้คันละห้านาทีอ่ะเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นรายละเอียดจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม
ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่แน่นอนฮะคลิปนี้เร็วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราตัดให้เพื่อนๆดูรูปทรงรูปโฉมภายนอกภายในของเจ้าทั้งสองรุ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกับ Bumper to Bumper นะครับ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีครับ